สวัสดีค่ะพี่น้อง พบมาพ้อกันกับเจ๊จิ๊บเทยเฒ่านะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเอาหมากคูน
มาทำอะไร
เอามาคิดเบ็ดจ้า มาเอาด้วงมันแล้วก็ไปเฮ็ดเหยื่อปลา
มาเอาด้วงมันมาทอดกินจ้ากินจะก็ได้นะวะเนาะ
กินได้แต่ว่าปลายังกินได้ มันก็ลองทอดกินมึงเหอะ
แต่เรื่องหาต้นคูณแน่ ไปหาหมากคูณพี่น้องมาคิดเบสจ้า มีเรื่องที่อยากไปนี่ ถ้ามึงไปนี่
อืม
ถ้าเป็นช่วยตู่ก็บ่อยากไปเลย อันนี้คิดว่าผู้ว่าสิมาแล้วก็มาเตรียมไว้นั่นเด้เฮ้ย เออ เออยามนั้นเราต้องบ่ยากเขาหั่นเด้
โอ้ย มึงมีแผน
<laughs>
สิปอบมึงเอ้ย พี่น้องเอ้ย สิไปเอาหมากคูนมาไว้ หรือเวลาป้ามาก็สิได้ไปคิดนำกันสองคนนางว่า
เออ บ่ได้ยากบ่ได้ก่อดิ้
โอ ย
เออจะไปแล้วก็ไปเลย
บ่ได้ยากหมู่บัดนี้ อยากไป
ยามนั้นแต่ที่บ่ได้ยากหานะเฮ้ย
เออ กูว่าจะไปนำมันก็สิพาไปโลดบัดนี้ โอ้ย สิแม่นมึงเตรียมการไว้เบิดทุกอย่างเนาะ
เตรียมการต้องวางแผนไว้เด้อเว้ย
เออ
ต้องวางแผนไว้
โพดโพพี่น้องเอ้ย เบิ่งหนทาง โอ้ย นี่นะมันยังดีนะคะ มันแห้งแล้ว
ทางแห้งยังดึงคนบ่ตกมือต้องต้องมือกับทางแห้งเนาะ
เออ เออ คืนคุณแม่ ไอ้ เขาอันนั้นบ้าบ่
โอ้ยมื้อนี้
ไลฟ์สดบ่
ไผ
บ่บ่
ไอ้ตัวนี้นี่
บ่รู้น่าสิอยู่บ้านพู้นวะ ไลฟ์สดช่วยงานศพ ฉันเข้าไปเบิ่งหน่อยหนึ่ง คุณแม่สอนมานั่งกับผู้ชายน้อยสองคน
อ๋อนั่นนั่นใจคนน่ะ ใจน้อยนำบ่
เออ เขาเจ้าลงแล้ว
ย่างเอาลงมานี่แหละเฮ้ย
วันเสาร์บ่ วันวันศุกร์เขาบ่ให้เอาลงเนาะ
ว่ามันพูด งานเราเดียวก่อน
อืม
เราบ่ค่อยมีดอกเว้ยเขาขับ
เออ
เจ็บยา อยู่ซะว่า
ก็ว่าอยู่ว่าบ่ค่อยมีก็แล้วแต่ว่าไลฟ์สด เดี๋ยวพี่น้องเราไปติดตามนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะว่าเราสิไป เอามาคูณได้หลายบ่นะคะ ว่าจะมีไหม ไปเอาอยู่หน้าตุ้ยๆนั่นน่ะเนี่ย
แบบใกล้ๆนะคะ
เดี๋ยวติดตาม ไปดูนำกันค่ะ
ฮัลโหล อยู่ป่า โอ้ยโอ้ยเพื่อน ตาม
เฮ้ย
คิดมา
โอ้ยเห็ดเฟือง กูละแนมหาอยู่
มาเก็บมาหามาคูณไว้มาหามาคูณไปคิดเบ็ดให้ชี้เขาจะมาสู้ไปคิดเบ็ด
อืม
เออค่อยเอาอันนะ
โอ้ย พี่น่ะมันแต่หน้าเบิดนี่น่ะ
ค่อยค่อยเอาเกิดมาวานพอ
เสียงยังมาหามาคูณอยู่ป่า
อย่าไปคิดเบ็ดกับผู้เลิก
บ่ป้าอยู่แล้วว่าพี่
เธอมาฮอดแล้วบ่
เออเมื่อสิแวะ เมื่อเจสิแวะ
เออแม่นบ่น่ะ
โอเคโอเค
ได้ดอกเดียว
ดอกเดียวนะ
ดอกเดียวบ่เอาหัวมันดอกสัก
เบิ่งแน่นี่นะเดินจุ่มนี่นะมันเท่าเบิดเลย
เอ้ ยเบิ่งเนี่ยมันเท่ามันเน่าหมด
โอ้
นี่นี่เบิ่งเนี่ยนี่
เออน่ะ
เอาเหยียบอีกจ้ะ เอออีลอย
เออแต่อ้อหมานะไม่ได้ฝากด้วย
อยู่หนาก็มีเบิ้งฮอตเฮ็ดหาเบิ่งฮอตเฮ็ด
ค่อยเอาเกิดมาวานแต่ห้องคุณแล้วค่อยไม่ได้มาเบิ่ง
ฮามอนมักหนุกนาเบิ่งแน่นะ
ใส่มีต้นมะคูนแน่เดี๋ยวนี้นะ
อยู่กับโรงเรียนอยู่เหินไอ้ชัยพุ่นนะ
เท่าเบิดแล้วบ่
เดี๋ยวพากันไปคิดอยู่ซื่อ
น่าน
อยู่แถวบ้านแหละ
เหินเขาอันไอ้ชัย
เออ
ในซ้ายมาคูนน่ะ
ในโรงเรียน
เออนั่นโรงเรียนนั่นแต่เก่านั้นนะฮั่นแล้วได้มาขูนนะ
มันได้อะน้อย
ได้บ่มีได้
ปีนี้นะมีเย็นหอนมาคูนอืมปีนี้มีเห็นหอนมาคูน
ไข่หมดชมนั่น แล้วก็
หน้าหน้าหน้ากาขั้ว
อย่าไป คิดอยู่โชว์ให้แดงเนาะก็มีเห็นซ้
เป็นเป็นได้รถผู้บ่าวหน่อยอยู่ตัวละ
วิแถวนานั่นแหละมันบ่มีดวง
เออ
เขาอันนั้นบ่ได้มาบ่
เพราะไอ้ตันน่ะมันเอาไข่หมดชมไอ้ตัน
ใครจ้ะ
เขาเอ เขาเอื้อ
มันเอาไข่
แม่มามา มา
ไข่หมด
มื้อนี้ได้
มะขูนมันอึดแล้วเดี๋ยวนี้นะเบิ่งเขาเลยยังห้าปีห้าหกกันเห็น
จังว่า มีเห็ดอนนาคายอยู่บ่วานค่ะ
โอ้ยห้าปีอยู่นะกู
มาแต่มือเฮ็ดออกนะบ่จาก
เออ
เมื่อวานมื้อซืนนี่ก็ยังเห็นอยู่แต่มื้อนี้ เพิ่นไปใช้แล้ว
กินยังหยอด
บอกป้านะ
เอ้ยกินขนม
สบายดีเพิ่นนะสบายดีนะ
บ่ได้เห็นโดดแล้วบ่ได้เห็นโดดหยุด สวัสดีป้าลุง ไม่ได้มานานเลย
เออมีเห็นป่าเฮิงแล้วหมาบันนี้สับกว่าเก่านะบักห่ำ
อืม อืม สับก็ก้าวไป
นั่นมันมีได้บ่
นะ แต่เก้ามันกระดกเนาะ
โอ้ยร้อยเอาไปบ้องเฮินร้อยเอา
โดย
มาหามาคูณพี่น้องเอ้ย
เข้าสับเอาปากนี้
ฮะ
ตะเกาน่ะได้ไรโอ้ตะเกาน่ะเหิน
เขาสับอยู่ว่าเขางามอยู่
บ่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 
ลุงดอกมาขูนนั่นเหินนั่นโรงเรียน
แดงกิ๊กๆอยู่
ไม่มีแดงนะนี่ อ้าวคุณ
เบิ่งดูร้อยจะปลาเข้านะ เบิ่งได้ไร พูดเบิ่งใช้ง่ายนะลูก
แต่เก้าถ้าต้นแท่นี้มันมีได
เออนี่นี่ในตะเกากับต้น้
โอ
เออ
นี้ก็โดกกันนั่นแหละมันก็
ยปีนี้มีเห็นหอดมัก ได้
เออมื้อนี้คือบ่บัดนี้คือบ่ค่อยมีเนาะ
มีได้จากมาบ่ลูกเอาผ้าเอาไม้มิตีเอา เอาเอาไม้นี่เถอะ
ต้นมะคูนน่ะบ่ได้มีมา
โอ้เขาว่าหญ้าแท้
แจ๊กเนี่ยไม่ได้โล
น้ำบ่มีแข่งแต่งอยู่เนาะ
เออ
เอ้ยหมอน โอ้ย หมากหนึ่งก็บ่มี สิมันพากูด้านโด้นมาไก่แสนไก่เนาะ
มาเสียเดียว โอ้ย
เออ
วางแผนผิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าจะเอาด้วงคูณไปล่อผู้ชายไปซิดผู้ชาย
อืม
เสือกด้วงก็บ่มี
<laughs>
<laughs>
ไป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  โอ้ยหมากคูดก็เบิ่งแน่นอนน้อยๆน่ะมันสิได้อิหยังเด้
ไปข้างคนไปตึงเฮเอาค่อยไปคว้างฟ้าเอา
อืม ตึกบ่ได้ติมันอยู่ต้นข้าวอันนี้
เออเอาไข่มดแดงนั่น
ไข่มดแดงก็ดีแหละ
ทันแม่ได้แม่แป้งมันแห่งกระเต็ก
ไปเมื่อก่อน งัวเพิ่นก็เลี้ยงอยู่ในเดินนี่เลยเนาะ บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ๋ยวางแผนไว้
ทำมาแล้ววางแผนไว้ฉันแน่ใจไว้กับเขา
<laughs>
ไปกระตามหาอย่างคักเนาะ
กระต่าน่ะบักใหญ่เบิ่ง
มาหอดนางนางตุ้ยตุ้ยพี่มาหอด
เบิ่งกระต่ามาบักคูนน่ะเบิ่ง
มาหอดนางนางตุ้ยตุ้ยพี่ก็บ่มีลูกคูณ
โอ้ย
ถ้าสิไปทางใดต่อบัดนี้
พูนไปหาผู้บ่าวน้อยพู้นไป
ราตีผู้บ่าวน้อย
<laughs>
เข้าป่าปะ เนาะ
ผู้บ่าวน้อยเขามาเฝ้าผู้สาวเขาเล่นนะผู้สาวเขาอยู่แถวนั้น
ป้าเฮาก็ไปถามแก้วมี
ไป
คือว่าแก้วมันสิฮู้
แถวบ้านนายปังสิบ่มีบ่ ต้นคูนน่ะไปไป เอาคือบ่ลองโทรหาเขาอันนั่นตุ้ยๆเอ้ย
ไปฮอดก่อน
โทรหาเขาอันอีซีนั่นแหม
ไปฮอดเฮือนแก้วก่อน
ปะเทื่อเขาอยู่นวะอันเด้สัตว์
ไปเขาเมื่อตำลัง เขาบ่มาดอก
ไป เมื่อหาเล่นน้ำบ่แก้วต่อค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดต้นคูนแล้วบ่ได้ก็แวะหาหมากมัน มีบ่เฒ่า ต้นคูนยังจะว่าอึดหมากบ่ปีนี้นะ
คุณเฮ้ยคุณมากหลายกูไปกองไว้ในห่มก่อนนั่นแหละแม่ไปจูด
<laughs>
จะให้ให้
เออ อุตส่าห์ไปกองไว้ด้วงขึ้นอยู่วะ
เออไปกองไว้ในงห่มเหงาพี่เหงากระโดดนัวเฮือนพี่
อืม
แล้วก็นำไปจูดมันหกแล้วว่ะ
<laughs>
ปัดไปหาที่บไร
ไปไปเฮือนบ่แก้ว
หาดวงไปล่อผู้ชายหายากหาเย็น
เดี๋ยวๆคุ้มกัน
นางมีบ้ายไปโลด
<laughs> ไป ไปบ้านบ่าวแก้วต่อนะคะ ถึงแล้วบ้านบ่าวแก้ว
แต่ว่าอยู่หน้าเรามีหมกคูน ถามพ่อใหญ่นี่ก่อน เข้าไปก่อน
โอ้ย บ่ได้มาแต่โดนเลย ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยนั่นนี่บ่มีบะ บ่ได้มีหมากจักหมากเฮ้ย นี่สิได้คนนั่นบ่ อ่ะมันคือรู้จักมึงอีนี่มันแล่นฉัน คนไปทางใดเบิด
มาที่ค่ะ โอ้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามาฮอดแต่หงแล้ว
ทางใดเนาะคือใส่น้ำเกลือ <laughs> คือลูกยางได้แหละ
อืม
หันมามันกระท่วงบ่เคยเห็น
อืม อย่ามาล่ำมาหยังมันว่า
อืมอืมอ้าวเคยเห็นคนงามอ้าวท่วงลูกท่วงกัดนี้มัน
ไปหาเลาะมาคูนบ่มีจักหมากว่าจะไปนั่งคิดเบ็ดป่าเข่ง
ก็บ่แย่ไข่มดแดง
หยังเนาะ
ปกติเขาเอาไข่มดแดงไว้นะ
แล้วมันขั้นเสียบทีละไข่ทีละไข่
ก็ไข่มดแดงอะไรหวานลงมาจากมาโยงคูณเพื่อมันสิตอดบ่ได้อยากตอดแล้วบ่ได้หอมคือไข่มดแดง
ถ้าทุกมื้อนั้นได้คลิปจะเอาเอาแต่เอาแต่นั่นแหละทุกคนเอาแต่ดวงคูณป้อนลงคือกินโลด
อยู่ใช่
แต่นา
นะ
ได้ต้นคูณเต็มแต่ได้พอมันบ่มีเลย
แม่นหยังเนาะบัดนี้
แต่เก้าน่ะมีนะเฮ้ยเนาะ
อ๋อ
อืม
แต่นั้นเต็งตัดมันตัดอันพอมันขึ้นสายไฟแล้วก็ได้ตัดได้ตัดแล้วมาได้หมามันกำลังเป็น
หายาก
อยู่ในแถวว่าน่ะบ่มีบ่เนาะ
เนาะ
จักมาเบิ่งแต่เก่า
ไป
ถ้าเดินโรงเรียนบ่มีคนพูดบ่
ใส่มันสิ
อืม
เออเออมันจะจับตัวเนี่ย หน้าโคกมันบ่มี
ไปหาฮอดบรรณว่าพุ่น
โทษละเฮ็ดสูงกว่าเขาเจ้าอีหลีหลอเนาะ
อะไรเอ้ย
เฮือนเธอนี่
บ่เบิ่ง
เป็นยัง
เฮ็ดสูงคือกัน
<laughs> บ่ได้เกรงใจชาวบ้านมันบ่
บ่ได้เก่งใจชาวบ้านชาวช่องเลยเนาะเธอเนาะ
ไปทำไมคะบ้านพี่สาวตนเอง
เออ อ้าโทหลังบ้านก็
อืมสิต่อมาอยู่เฮ้ยต่อของครัวออกมาพี่ต่อของครัวมา
ใหญ่โตมโหฬาร สิซอ ต่อครัวออกมาอีกบ่
ต่อมาจากสี่ห้าเมตรนี่แหละ
เออ
มันกลัว เป็นได้ดีแล้วบ่เป็นไข่นะ
กว้างอีหลีเด้ ฮะเออคือดีขึ้นแล้ว
ไข่เพียงไข่อยากได้ผัวบ่
สงสัยอยู่เฮ้ยหายแน่
มาเอ้ยเอาเมื่อหนึ่งบ่ได้อยู่ทั้งที
เนาะ อืม
เก็บอยู่แล้ว
ไปตัดมันแท้นะเฮ้ยเมื่อคืนน่ะ
อืม มีต้นมะคูนอยู่บ่แม่แถวนี้ บ่มี
บ่มีบ่มีว่าซะ
ตัวดำนี่งามแท้
ว่านคือกันแล้วว่านห่างๆแล้วตอนนี้เรามาแซม
จะเมื่อยหาแล้วเฮ้ยเขาว่าบ่มีสิพากันไปไสบัดนี้
งามว่ะ
นะ
โอ้ย
ข้าวตัวงามบ่ปีนี้คืองามคือเก่าเลยเนาะ
โอ้ยเฮ้ยปีนี้มันติดผ้า
เอาภาพเป็นอะไร
มันติดอันเพี้ยเข่ามัน
เออ
แล้วบ่อยากงามงามแต่ให้ใหญ่สามให้น่ะงามอยู่
อืม
ตัวว่านก้อนมูลเด้
อืม นี่ก็ว่านแต่รุ่น น้ำรังตัวนั้นหนึ่งที่บอกหรือว่าว่าเป็น
เออโหว่านพี่น้องโอ้ยข้าวว่าน
นี่นะ มันแม่เฮ้ย
หือ
ตะกี้ว่าดำพอสีนั่น
อ่ะ
ข้าวว่านนะคะนี่นะ
ว่านก็งามหรือมันงามหลาย
จะแม่นว่างามอหลีหลอนี่
บ่งามคือหน้าดำคือพี่โตแล้วมันก็งามเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ
อืม
คือว่างาม
อันนี้ก็งามบ่ได้เป็นระเบียบเนาะ
เอออันนี้งาม
ครับ
กับปีทำอิฐพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาหว่านปีทำอิฐก็
โอ้แต่ว่างามอหลีได้
ก็ทดลองเฮ็ดไป
งามคักบ่เรื่องบ่ได้มีหนหญ้า
อืม
มีพุ่นก็เทพุ่นเทแกะใส่นะเว้ย้
พี่น้องเอ้ย โอ ยแต่พอว่างามอหลีหลอนี่
มันก็คือให้ทั้งเทิงนี่แหล้วลงไปให้ทั้งลุ่มก็พอปานนั้น
ป้าดโถน้องป่าเพิ่นน่ะเฮ้ย
อืม
เชิญเพิ่น
สอนใส่มองได้อยู่บ่เพาะ
อืม
บ่ได้
บ่บ่แล้ว
คุณพ่อบ่ได้แถวใดมีกกคูนนะ
บ่มีแล้วว่าหาเบิดแล้วแถวนี้
อ๋อมีมาคูนอยู่แค่ไรมีต้นคูนไหมมา
นาเฮามีบ่นาโคก
อืม
บ่มี เงินเจโพซี ตัวนาเงินเจโพซีขี่รถไก่ปุดปัดปุดปัด
โพสีใส
<laughs> อยู่ไกลนั่นเพิ่นว่า
โพสีใส
เอาเงินเจโพซีส่งมามีเฮ้ยบ่ฮู้เจโพซีบ่
โอ้
สิออกไปทางพุ่นแล้วซะ ไป ทำบ่ได้ปากครับ
น่ะเงินโพสีมันมีหมากบ่ละบ่นะ
ไปแย่ไข่มดแดงหั่นนะเออแล้วว่าต้นหน้าเงินโพซีบอกว่า
จักมีหมากก็บ่มีเนาะ
เพียงเรามักคิดเอาไข่มดแดงไปคือเบ็ดคิดไปนำ
เนาะ เป็ดคิดก็มีอยู่พุ่นน่ะ
มีบ่
มีอยู่
มีสิบ่ถือไป เออ
พูดผักคาดนี่มันงามแท้
เออแล้วคือหมากน้อย
ลวกกินกับป่นแซ่บแต่
ก็มันล่นมันบ่จับ หมากมันก็น้อยก็ดอกตัวแถวแนวมันจะใส่คือว่า
ป๊าดโถ่เฮ้ยเฮือน
น้อย
เออ
อ๋อ
เออเออเออ
เขาก็สิห่วงก็ของเขา
เขาสิห่วงเฮ็ดหยังเนาะมะคูน
เขาก็สิห่วงก็ของเขา
อืม
มะคูนซื่อๆก็สิห่วง
เออ
บางต้นมันก็มีหมากแต่บ่มีร่วงเนาะ
อืมมันบ่ทันเข้าก็มีมัน
ว่าแต่บ่ทันได้เฮ็ดห้องน้ำบ่นี่นะ
ห้องน้ำอยู่ในเฮือนเลย
เอออยู่ในเรือนอันนี้เฮ็ดในครัวบ่นี่
แล้วว่าสิต่อออกมานี่ สาม สามสี่เมตรห้าเมตรเพาะทำได้ทำนองนี้ละ พอแล้วก็จะกิน
โอ้ยเรือนเพิ่นหลังใหญ่อึ้งตึงอยู่
โอ้ย นั่นละ
บ่กล้าเข้าดอก
เข้าไหมจะเข้า
บ่
เข้าแล้วไหม
สิบ่กล้าเข้าดอกคน
ไปไปหามาคูนไปกินเบ็ด
เก็บไปหาเบิ่งสภาพไปหาขี้เขาของเขาเฮือนเขาเออบริเจียมโต
<laughs> ก็ยังว่าบ่กล้าเข้า
อุ้ย
เอาเข้าไปปฏิ
อุ้ย
มาคุย
ภาเข่าเข่ามาแล้ว
บ่
หกเคยเข้าไปกับหกผู้เฒ่าอยู่ ใช้ประตูให้น้อยไปจะกินรถออก
ไปไปไป หาด้วงคูนพี่น้องเอ้ยตามหาด้วงคูน
หาเรื่องคุณไปล่อผู้ชายก็บ่ได้ดอกโอ้ยบ่ได้กินดอก
เปิดออกอีหลีนี่เราสิเอารถออก
ล็อกถ้าล็อกข้างใน
ถ้าล็อกจังได๋บ่
ถ้าปิดแต่ว่างัวสิเข้า
คันก็คือเงียบสะเมาะอยู่ ต้นนี้ก็บ่เป็นหมากอะ ไปไปต่อ
ได้อยู่ดอก
เจอแล้วค่ะเจอมาคูนแล้วค่ะ
มากับคนมา เรียนมา
เอาหลายๆเด้อนาย
ภาษาบ้าน
เกี่ยวมานเนาะ
หากินมานเออเกี่ยวมาเราเป็นผู้อายุ
มันบ่มีหูมันก็บ่ได้มีได
เออเอาเจ้าก็เมื่อป้าไปอยู่เฮือนไปแล้วมันก็เข่าเอง
เออกลับไป อืม
มันจอยอยู่มันบ่
อืม รอดอก
หน่วยใหญ่ปกติเป็นหน่วยใหญ่ยาวเนาะหมักเนาะ
เขาขายเครื่องละบ่เรือนอะไร
เช้าเรือเช้าแล้ว
อืม
มันบ่อิสระขายเครื่องนะ
เขามาเซ็นดูบ่เฮือได
มันจะไป ไปทางใดก็มาเนี่ย มันได้เผางูอยู่
ก็แน่นอนแล้วเนาะมีกิจการมีธุรกิจมันก็ต้องได้เผาแล้ว
นั่นแล้ว เจ้าก็
เลี้ยงหมูกำลังบ้าน
อืม
เออมันก็มีหลายธุรกิจ
เฮ็ดไปสละแก้วเอ้ย
เออคน
พอได้ซื้อตลาดน้อยกินเนาะ
อยู่บ้านเฮาก็
<laughs>
คือมันก็ต้องหาได้
อืม
บ่หาก็ต้องกินเพื่อ
เออมีเลย
มีมีอันนี้มันมีอยู่หมาที่มันป่องอยู่
มีก็ยังว่าเก็บเอา
อืม
ยามมันมี
เก็บเอา
หลายคนอะไรเข้ามาแวะเก็บนี่
ไวๆ
เอามันอีพ่อว่า
หลายทาง
งั้นอันน้องโพซีได้ว่า
เออมื้อนะพ่อใหญ่เราก็มาหาเอาอยู่
เออ นั่นก็เคยมาเอาว่า
เขามอลาเขามออันนะเขาแบบพูดนะเด้ เขามาอันเฮ็ดงานเขาก็มาแวะเก็บ
พอปะ
มีเลย
อืมพอแล้ว
แล้วก็ไปคิดเบ็ด
มันนะไว้ให้คนอื่นมาเอาเนี่ย
เอออย่าไปเบิดหลาย
ไม่ชาวบ้านชาวเมือง
มันสิอึดเอาไว้บ่ก็แค้นน้ำย่างนี่นะ
มันแปะ
เอามันมาล่นลงมาเนาะ เออ ในเฮือนน่ะกำลังเป็นเสียประมาณมันบ่มันต่อสายไฟ
ผู้เฮ้ย แก้ว แก้วทั้งนั้นนั่นน่ะ
นั่นแล้วอันนี้คือกันแล้ว
ปิดป้องอยู่ทั้งพูน
ในตอนคือกันในตอนไว้
มาล่าหน้ามึงพูน
ไหน
พูนทั้งพูน
เนี่ยมันถือกัน
ในเสาพูน
สายไฟ
เออมีมีมี
นี่เลย
ยังว่ามี
พูนทั้งเสาพูน นั่นน่ะเออ
ทั้งหมดเลย
เก็บเอามาไปไว้พอ
ลงมาแต่เฮิงแล้วพ่อแก้วมาอยู่แล้วบอกว่า
บ่นะเฮาเรียกอยู่ในสวรรค์เฮาลงมาเมื่อวานนี้
เราจะลงมาหาเต็มวันนี่
เออมาฮอดคำวานนี้
เออ
ว่านนี่
เออมาเฮือกับเมื่อแล้ว
จะได้กับเมื่ออีกแล้วเนาะ
อืม กันเข้าเวียกเลย
เอาเฮ้ย
มื้ออื่นมื้อฮื้อเมื่อพร้อมกัน
จำเมื่ออะไรวันจันทร์เนาะ โอ้เพิ่นไป ไป สวรรค์
อืม
ไปแม่พอแล้ว
เออยังว่า ประเภทสิคิดเบิด
จะสิคิดจักมื้อเช้า มันเบิดก็จังมา ขอเราใหม่
โอ้ย ผู้ชายสิอยู่เดือนหนึ่งนะก็เลยเสียไปหลายๆ
โอ้ยสิบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะสิคิดเบ็ดนี่บ่กับอันไอ้เสือคู่มือคู่มือบ่สาว
เอาเฮ้ยเขาบ่คิดเบ็ดก็บ่ได้อยู่ใกล้เขาหั่นเด้
คิดเบ็ดเขาว่าสิได้ให้จู้จี้กันบ่ป่าสิได้อยู่บ่เนาะ
เออคิดเบ็ดผักใครแน่เฮ้ยได้อยู่ใกล้แน่
เออ
ก็มีแห้งแน่เฮ้ย
สวยโอกาส
อายุเท่าไหร่คะ
<laughs>
อายุเท่าไหร่ตบปากตัวเองเท่าอายุเดี๋ยวนี้
ก็พูดความจริงบ่
ทานเบิดแล้วมันเฮ็ดหยังนะ
<laughs>
เอาหยังอีกบัดนี้
บ่บ่มีแล้วไปเมื่อบัดนี้
เพิ่ม
ไป น้ำหลังกันหลุนๆเอาแก้วก็จะไปคิดเบ็ดนำกันนะคะ สวัสดีจ้ามาฮอดร้านซาเซงแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ย แสงจันทร์ เออเออ
มีโออิชิบ่คะ
มีค่ะ
จ้า น้ำแดงสองน้ำแข็งสอง
จะมากินบ้านพวก
เอาจากแตกกระไร
โป้น่าจะกินน้ำอันนี้เลย
น้ำนะ
น้ำมันทรง
มันบอกว่าเฮ็ดไก่
เออจ้าจ้ะ
คิก
ป่ะเมื่อจ้าค่ะ พี่น้องค่ะมาฮอดนี่เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า
ยังบ่จบอยู่ตั้งแต่ออกบ้านจนกลับบ้าน พี่น้องเอ้ยเบิ่งให้กระเทยเฒ่านี่เด้อจ้าเพื่อสิได้ถ่าย อือ
เพื่อสิแล้วบ่
ครับเขาบ่ได้บอกให้ถ่ายคือสิบ่ได้ถ่ายเดี๋ยวมื้อนี้ก็ได้ อือจะได้กระปากเป็นกำลังใจเบิ่งโฆษณาให้นางหน่อยจ้า
พวก
โฆษณามีจักขั้นตอนสิบกว่าขั้นตอนก็เบิ่งให้มันจบจ้า
<laughs>
สามนาทีก็เบิ่งแม่นบ่
นะจ้า
เรื่องอื่นบ่ต้องเบิ่งเลยสิ
โฆษณาสามนาทีก็ให้เบิ่ง
อย่างอื่นบ่ต้องเบิ่งให้เบิ่งแต่โฆษณา
บ่ต้องเบิ่งเนื้อหาจ้ะเพราะพวกนางไม่มีเนื้อหาอะไร
บ่ต้องเบิ่งคลิป
<laughs>
ไร้สาระนะคะเพราะฉะนั้นเอฟซีเบิ่งแต่โฆษณานั้นพ
บ่ได้มีสาระหยัง
<laughs>
อนะคะ <laughs>
ขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวก่อน